สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง TrendTech6 ในวันนี้ศูนย์ขอเริ่มด้วยการเชิญทุกคนกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องและไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้เราจะพูดถึงสมาร์ทโฟน Radme Note 15 Pro 5 กรัมรุ่นใหม่ปี 2025 ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ตัวเครื่องมีดีไซน์พรีเมียมหน้าจอใหญ่สีสันคมชัดและ refresh rate สูงทำให้การดูวิดีโอแอร์และเล่นเกมลื่นไหล ประสิทธิภาพของชิปรุ่นใหม่ช่วยให้การทำงานรวดเร็ว เปิดหลายแอปพร้อมกันได้โดยไม่สะดุด แบตเตอรี่ขนาดใหญ่รองรับการใช้งานทั้งวันพร้อมระบบชาร์จเร็วที่สะดวกสำหรับผู้ใช้ยุคใหม่ กล้องหลังความละเอียดสูงถ่ายภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนกล้องหน้าช่วยให้เซลฟี่สวยเป็นธรรมชาติ ระบบเสียงลำโพงคู่ช่วยเพิ่มมิติของเสียงในการดูหนังและฟังเพลง เครือข่าย 5 กรัมให้ความเร็วสูงในการดาวน์โหลดและสตรีมคอนเทนต์ต่างๆ ระบบความปลอดภัยด้วยสแกนนิ้วและสแกนใบหน้าเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน เหมาะกับผู้ใช้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นสายเกม สายทำงานหรือสายถ่ายภาพ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง TrendTech6 ในวันนี้1ขอเริ่มด้วยการเชิญทุกคนกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องและไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้เราจะพูดถึงสมาร์ทโฟน Radme Note 15 Pro 5 กรัมรุ่นใหม่ปี 2025 ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ตัวเครื่องมีดีไซน์พรีเมียมหน้าจอใหญ่สีสันคมชัดและ refresh rate สูงทำให้การดูวิดีโอแอร์และเล่นเกมลื่นไหล ประสิทธิภาพของชิปรุ่นใหม่ช่วยให้การทำงานรวดเร็ว เปิดหลายแอปพร้อมกันได้โดยไม่สะดุด แบตเตอรี่ขนาดใหญ่รองรับการใช้งานทั้งวันพร้อมระบบชาร์จเร็วที่สะดวกสำหรับผู้ใช้ยุคใหม่ กล้องหลังความละเอียดสูงถ่ายภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนกล้องหน้าช่วยให้เซลฟี่สวยเป็นธรรมชาติ ระบบเสียงลำโพงคู่ช่วยเพิ่มมิติของเสียงในการดูหนังและฟังเพลง เครือข่าย 5 กรัมให้ความเร็วสูงในการดาวน์โหลดและสตรีมคอนเทนต์ต่างๆ ระบบความปลอดภัยด้วยสแกนนิ้วและสแกนใบหน้าเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน เหมาะกับผู้ใช้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นสายเกม สายทำงาน หรือสายถ่ายภาพ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง TrendTech6 ในวันนี้2ขอเริ่มด้วยการเชิญทุกคนกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องและไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้เราจะพูดถึงสมาร์ทโฟน Radme Note 15 Pro 5 กรัมรุ่นใหม่ปี 2025 ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ตัวเครื่องมีดีไซน์พรีเมียมหน้าจอใหญ่สีสันคมชัดและ refresh rate สูงทำให้การดูวิดีโอแอร์และเล่นเกมลื่นไหล ประสิทธิภาพของชิปรุ่นใหม่ช่วยให้การทำงานรวดเร็ว เปิดหลายแอปพร้อมกันได้โดยไม่สะดุด แบตเตอรี่ขนาดใหญ่รองรับการใช้งานทั้งวันพร้อมระบบชาร์จเร็วที่สะดวกสำหรับผู้ใช้ยุคใหม่ กล้องหลังความละเอียดสูงถ่ายภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนกล้องหน้าช่วยให้เซลฟี่สวยเป็นธรรมชาติ ระบบเสียงลำโพงคู่ช่วยเพิ่มมิติของเสียงในการดูหนังและฟังเพลง เเครือข่าย 5 กรัมให้ความเร็วสูงในการดาวน์โหลดและสตรีมคอนเทนต์ต่างๆ ระบบความปลอดภัยด้วยสแกนนิ้วและสแกนใบหน้าเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน เหมาะกับผู้ใช้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นสายเกม สายทำงาน หรือสายถ่ายภาพ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง TrendTech6 ในวันนี้ 3 ขอเริ่มด้วยการเชิญทุกคนกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องและไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้เราจะพูดถึงสมาร์ทโฟน Radme Note 15 Pro 5 กรัมรุ่นใหม่ปี 2025 ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ตัวเครื่องมีดีไซน์พรีเมียมหน้าจอใหญ่สีสันคมชัด และ refresh rate สูงทำให้การดูวิดีโอแอร์และเล่นเกมลื่นไหล ประสิทธิภาพของชิปรุ่นใหม่ช่วยให้การทำงานรวดเร็ว เปิดหลายแอปพร้อมกันได้โดยไม่สะดุด แบตเตอรี่ขนาดใหญ่รองรับการใช้งานทั้งวันพร้อมระบบชาร์จเร็วที่สะดวกสำหรับผู้ใช้ยุคใหม่ กล้องหลังความละเอียดสูงถ่ายภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนกล้องหน้าช่วยให้เซลฟี่สวยเป็นธรรมชาติ ระบบเสียงลำโพงคู่ช่วยเพิ่มมิติของเสียงในการดูหนังและฟังเพลง เครือข่าย 5 กรัมให้ความเร็วสูงในการดาวน์โหลดและสตรีมคอนเทนต์ต่างๆ ระบบความปลอดภัยด้วยสแกนนิ้วและสแกนใบหน้าเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน เหมาะกับผู้ใช้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นสายเกม สายทำงาน หรือสายถ่ายภาพ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง TrendTech6 ในวันนี้ 4 ขอเริ่มด้วยการเชิญทุกคนกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องและไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้เราจะพูดถึงสมาร์ทโฟน Radme Note 15 Pro 5 กรัมรุ่นใหม่ปี 2025 ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ตัวเครื่องมีดีไซน์พรีเมียมหน้าจอใหญ่สีสันคมชัด และ refresh rate สูงทำให้การดูวิดีโอแอร์และเล่นเกมลื่นไหล ประสิทธิภาพของชิปรุ่นใหม่ช่วยให้การทำงานรวดเร็ว เปิดหลายแอปพร้อมกันได้โดยไม่สะดุด แบตเตอรี่ขนาดใหญ่รองรับการใช้งานทั้งวันพร้อมระบบชาร์จเร็วที่สะดวกสำหรับผู้ใช้ยุคใหม่ กล้องหลังความละเอียดสูงถ่ายภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนกล้องหน้าช่วยให้เซลฟี่สวยเป็นธรรมชาติ ระบบเสียงลำโพงคู่ช่วยเพิ่มมิติของเสียงในการดูหนังและฟังเพลง เครือข่าย 5 กรัมให้ความเร็วสูงในการดาวน์โหลดและสตรีมคอนเทนต์ต่างๆ ระบบความปลอดภัยด้วยสแกนนิ้วและสแกนใบหน้าเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน เหมาะกับผู้ใช้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นสายเกม สายทำงาน หรือสายถ่ายภาพ และอย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech6 อีกครั้งเพื่อสนับสนุนคลิปต่อไป ขอบคุณครับ